ท่านนี้นะคะสมาชิกท่านนี้ เขียนข้อความเข้ามาหาป้าแก้วว่าคือสามีนะคะเป็นคนต่างประเทศ คนต่างชาติแล้วก็ อยู่กินด้วยกันมีทะเบียนสมรสนะคะแล้วทีนี้สามีเสียชีวิตลง เธอจะได้อะไรบ้างจากสามีนะคะสามีเธอ หกอายุหกสิบนะคะ คืออันนี้เธอบอกว่าเธอไปถามทนายแล้วทนายบอกว่าให้ไปติดต่อสถานทูตนะคะป้าแก้วแนะนำนะคะคุณเอาใบทะเบียนสมรสของคุณนะคะแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ ใบมรณบัตรนะคะแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เอาไปยื่นที่สถานทูตแล้วก็สอบถามเขานะคะว่าเราจะได้รับเงินแม่ม่ายเงิน แม่ม่ายอะไรบ้างบางประเทศไม่ไม่ได้รับเงินแม่บ้ายแม่ม่ายนะคะโดยเฉพาะประเทศอังกฤษนะคะยกเลิกเงินแม่ม่ายแล้วแล้วก็หลังจากที่สามีเสียชีวิตได้ประมาณสองเดือนคุณต้องรีบยื่น เพื่อขอเงิน บรรเทาความทุกข์โศกนะคะอย่าปล่อยไว้เนิ่นนานนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานคุณก็จะไม่ได้รับในส่วนนี้ นะคะหลังจากที่ไป ยื่นที่สถานทูตแล้วคุณ ก็สอบถามสถานทูตเลยนะคะว่าคุณมีจะจะได้ส่วนอะไรบ้างกับสามีในการเสียชีวิตของสามีคือถ้าสามีคุณมีทรัพย์สินมีมรดกหรือมีอะไรที่ต่างประเทศ คุณก็สามารถไปดำเนินการให้ทนายยื่นดำเนินการในส่วนนั้นได้เลย นะคะ